แล้วพี่น้องครับ ตั้งเข้ามาแล้ว อุ้ย ตั้งเข้ามาแล้วมาเด้อเอาชุ่มเย็นเด้อ
แต่มันเย็นๆเลยนะ
อ่า เป็นไงมือแรกนี่
ได้ครบครับ
ได้ปะ
โอ้มาแต่ห่วงระดับนี่ครับ
ถ้าถ้าฝนมาแห้งๆนี่สุดยอดเลยปะ
โอ้ยเอาบักคักสุด
เอาบักคัก
สุดยอดมันไปเลย
แมนบ่หอดปีเอาไปหาปีกล้วยมาไว้เล่นปะ
โอ้ยไปเก็บเงินได้ <laughs> ผู้ใดอยากได้
เออ
ผู้ใดอยากได้ครบแซ่มาเด้อครับเสียขอไปเงินก่อน
เออ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันเกือบมาแล้วดึกมันจัดแบบหนักเลย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
มันหิวเขา
ไปยังสีฟ้าฟื้นยังจอย
ตัวนี้กิน
ตุนเนื้อกิน
ครับ
หิวเราเตะ
หิวแล้ว
เอาว่างานกินกินบักข้ามใหญ่อยู่
เบาหวานขึ้นแล้ว
มาหวานขึ้น
ครับ
เอา
อยากไปก่อนเด้อพี่น้อง
เอาเอาไปอ้อยไฟนี่
เนี่ย
นี่อ้อยไฟ
เฮ้ย
<laughs>
อยากอยากไงเลยเหรอครับ
อ่า เออ
อยากเป็นกองลอยเลย
ลมมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่เย็นที่นี่
งานเยอะนั่นนั่นแหละไปแรง
เบิ่งเด้อบางไหนมีลมบางไหนเบิ่งผาเบิ่งแซง นี่นี่นี่มันหยดแล้วนี่ นี่มันหยดแล้วนี่นี่นี่ นี่มันหัวนี่
เรื่องหัวที่ใด
ตัวเงยเบิ่งตัวเงยเบิ่ง
เดี๋ยวมันลงงานทำไม่ได้จับ
ตัวเบิ่งเหล่ามันย่ามันตัวคอยเอาสังสีเป็นย่ามฝนเศร้าคอยขึ้นไปมุ่งไหม
แล้ว ดอกหัวบ่ โอ้ยหัว
โอ้เย็นดีเลยที่นี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีจอยสวัสดีเอฟซี
สวัสดีครับ
เอออีแม่สูข้าวพูน
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มื้อนี้ผู้กองบ่อยู่
ผู้กองนั่นบอกว่าให้พยายามจันครับ
กำลังสิ
เออ
อุ่นข้าว
อีแม่กำลังสิอุ่นข้าวมื้อนี้กินข้าวเจ้าแล้วก็สิอุ่นข้าวเหนียวให้จอยบันเทิงศิลป์นะครับ อ้าวมื้อนี้เฮาสิไปไส
ยามจัน
สิไปยามจันทร์
ไปมันมันได้ลูกเด้อ
มื้อนี้ลูกแพรไรพรบ่อยู่ลูกแพรไรพรเข้าบ้าน
เข้าบ้านครับ
ไปหยอดน้ำเต้าบ่
บอบอบอไปเป็นมึงมาหนึ่ง
นี่ไปเบิ่งมาหนึ่งบ่
ครับไปมึงมาหนึ่ง
ไปให้น้ำเต้าบ่ ไปส่งซวย
ไปส่งช่วยหลังจากยศทงโดน
เออ มื้อนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของจอยบันเทิงศิลป์
แมนผู้รับหน้าที่รับมอบหมายให้
อ่ะไปเดินยาง
วันนี้จะไปกับอาจารย์ล้อมครับ
แมน
บอกแล้วเขาก็จะออกเดินทางจากก่อนครับ
ไปที่นี่ไป ที่นี่
มันบุ
อย่าเว้าเว้า
เจ้าป่า
อย่าปากอยู่ซื่อๆเออ มื้อนี้
นี่ไปสองคนครับ
สองคน
เดียวกันครับ
เออ ผู้ผู้ผู้ไปบ้านกับไปบ้านไป
แมน
เออเอาไปหนุนรอรถตัวนี้ ไอ้แม่แม่เฝ้าเถียงได้แม่
นี่เขาหลังสังกะสีเด้อ
อืม ไป เดินทางไป แหล่งที่อุดมสมบูรณ์
โอ้ผมเห็นน้ำแห้งฝนเนาะ
มีแต่ว่านำนำหรือว่านำนักเที่ยวฝนก็ได้ <laughs> มืดมากคือยังฟ้าสิขาดนี่ หงายวับไปกับตา
แม่น เพราะว่ามันสังกะสีที่ออกมันกันชิวกันแดอยู่
<laughs> ได้หาแนวทำไว้ดิ
แม่นย่านนี้ดีมัน
มื่อนี้เปลี่ยนทิศทาง เขามาเริ่มทางพี่ก่อนเนาะ
แม่น เอาเปลี่ยนเปลี่ยนทางแล้วอย่างอย่างไปทางเก่า ครับกับจานหลอมครับมันนี่เลี้ยวกันเลย
มื่อนี้มื่อนี้สองคน
เลี้ยวกันครับ
เดียวกัน
ผู้กองแพร่วาโย
เขาบ้านบ่
เขาบ้าน
ไปหยัง
จิจั่วใช่ไหม
<laughs>
จีนจกได้เลยบ่
มื่อนี้ก็เลยสองคนสบายสบาย
แต่ตายลูกทุ่งครับ
อัน
ไปเรื่อยๆไปน้ำทางหมดแล้วครับ ได้ก็ได้บ่บ่ได้ก็บ่ได้คันได้ถือว่าหมัน
อย่าเฝ้าเว้า
<laughs>
เออ
ฝนก็บ่ตก
ยังอ่ะ
มืดมาซื่อมันแล่นหนี
อืม จะสร้างนอกฝนก็เลย ไปเลยยาวไปเลยหอดมองแล้ว เอาปูยาเห็นยังอยู่นี่ ปูผ้ากันเห็นยังอยู่นี่ซ้ำซ้ำแรงกันตีโนี่
บ่
ข้าแต่โอ้ย
โอ้บ่ลัน
มาลันเต
อันพูดลันบ่
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งไปส่งคือ
บ่ลันเด้
เออ นี่บลัน บลันบ่
ครับพูดตาหุ่นแต่ลัน เนี่ย โอ้หมอย
บลัน มันน้ำลง เบิ่งมองนี่ดู นั่นนะ
ปลาเนี่ย
แม่น
คือเก่าอยู่
ไปจับมันไหมนะมันสุดลงไป ไม่เลยยานแมนอยุ่น มันสุดลงไปมัน
มันบ่ลันเลย
เอาละมัน
มัน
มันสุดมันได้ไปไปของนั่นไป
มันฝามันนั่นเนาะ
เออมันไปของเขี้ยไว้
เห็นไปดีๆกันนะ
ไปทางมันเข้ามาน้ำ
ปลาบักหอย
อืมนั่นแหละ
มือมันจะทำมึงเด้อ
อืม นั่นละ ตีทางมันเข้ามาเออนั่นแหละ
อยากบอกว่าปืนไฟปลาเนี่ย ยังเด็กกว่า
อืม จำได้ปะ
ทางนี้เป็นบ่
เอาหัวไปคัดกับตรงโค้งๆเออนั่นแหละไม่ต้องเอาขำไม่ต้องเอาขามไปเอาแต่หัวคัดเราดึงมันนั่นลง เออดึงลงก่อนเอาหัวคัดเหรอเออเอาหัวคัดที่นี่ คัดแต่คมหางลงไปที่นี่ ไม่แม่นคมหางตะปู เออแล้วก็เอาไม้คัดที่นี่ เออเอาไม้คัดที่นี่
สวยงามบ่
สวยงามนั่นแหละอย่าให้สอนยากสอนเย็น วิชาอาคม วิชาทำมาหากินจำเอาเร็วๆ
ที่จะหายตัวหายคือว่าอีสอนคือมาสอนนักเรียนนะ
วิชาหายตัวกับย่ำคนเผลอกับหายตัววับเลยมันมันเดียงไปเลยเอาไหม
การนอนเว้นเถอะ
หาแนวทับไว้
เอาสิดีเนาะ
เอาขี้ดิน นั่นละ
สวยงามบ่ งานหนีเด้อ
ไปมาสิ
เสียงยังไง
เปิดปองอันใดที่มันบ่ตีงโดนนะเราต้องไปเปิดปองมันเข้ามา แหวกออก
ตั้งไม่น้อยจะนอนเนาะ
แมนแมน มันเข้ามาบ่ได้ นั่นละ เออนั่นละเอาพอแล้วที่นี่ ให้มันโล่งๆ เช็คใหม่ด้วย เออ เอา เออนั่นแหละ
ถือมันมือแรง
เอาไม้ทับไว้ เออ คาเออเคียงเคียงนี่ก็ได้เออนั่นแหละ
โอ้คนเขาอันตรายดินี่แกน นุ่ยนี่ บ่หล้มเลยนี่ หาง หางมันกล้าไหวไหม
อืม เอายับเขามาฟังอีกนี่ก็ได้ เออ
มัน
อืม อืม นั่นละ
เดี๋ยว
โอเค
กันเขานี่หางหางหาง ออกมาสิ
โผล่เล่นบ่
แม่น
ตัวคุณต่อให้เนี่ย สิใส่กุ้งมาที่นี่ เป็นได มันดิ้นอยู่ไสว่าหั่น เอาลงไว้ดักลงไว้ไม่มีดอก
ปาดมันสามอันเลยเนาะ
อืม
มันกัดเลยเลย เนี่ยมาใจมันมันจะว่ามันสิเขาบ่
น่าจะเข้าอยู่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็เอาใส่กลุ่มมันแต่มันเจ้ามันก็มีอยู่เด้ ห้าม วันนี้มาใส่กุ้งกับอาจารย์บุญล้อมครับ
ใส่ให้มันได้
สามจันกับประมาณ
เมื่อเช้าได้จะปลาปลาซิ่วหางแดงบ่
แค่ก่อน
เมื่อเช้าได้ปลาซิ่วหางแดงบ่
ได้อยู่ ได้หมกอยู่
เมื่อ
ใส่ก่อน
เมื่อเช้าได้ปลาซิ่วหยังก็หางแดง
หางแดง
บ่
ครับ
ได้หมกอยืนบ่
โอ้ได้หมกเดี๋ยวสองอัน แม่นบ่แบบ อยู่ในน้ำก็ ข้างน้องก็ต้องหาปลา มีโควิด
ว่าจะจัดระเบียบง่ายดีๆมันเข้าทางง่ายมันนั่นล่ะ
โอ้ผมมีผ่านครับ <laughs> ไม่ใช่การซ้อม
อืม เอาหลังที่สาม
ยืนมาดุน
ไม่รุดมันลากไปนั่น เอาย่ามเท่มันก็ออกมาส่วนตัวย่ามเท่ ไปย่ามเฮาสิติดตั้ง
โอ้ยมันสิใส่เขาจังสวดเขา
ย่ามสิติดตั้งเขาก็ปีนเข้าไปตัว ตอนเท่เขาก็ปีนออกมาด้านหน้าเข้าไป
ได้
ด้านหน้าเข้าไปดีๆดังออกไปข้างนอก ถึงไม่เออนั่นละ
มันถึงเสีย
แม่นอันนั้นคัดคัดไว้เอออันนั้นออกไปเออมันให้ง่ายมันอ้า
อยากกินของ
เอาไปอีกเอาอ้าเออนั่นละเอาพ่อ
ลงต่ำๆละ
แม่นลูกต่ำๆ ถามได้ไหม มั่นใจตัวเองหน่อยแล้วก็จำไว้ memory ไว้
เป็นบริกรัดเด้
เออจำไว้ว่าติดตั้งไว้ไหน
ครั้งแรกในประสบการณ์
เออนั่นแหละเดินง่าปีนง่าไปนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เอาลงลึกๆปากลงแล้วก็ให้มันเจ็บๆมันจะได้กุ้งเทแลนเข่าปลาซิวเทแลนเข่า กว้างๆหน่อยปากมันน่ะ เอออันนั้นแหละ
เดี๋ยวให้ดีๆก่อนเผื่อความชั่ว นี่ เอาวันเฮียมาใส่คือกระเจ้าที่เขาอยู่ดีเนาะ ใส่ในนี่ไหม
ไปครับเทียงหน้าอะไร
เอาถุงก่อน
ก็ต้องยามเบิ้งหมันมันก็ต้องมายามซุมือ
แมนต้องมึง
วันไหนไม่ลืมลืมมายามมือสองมือปลาเนาในจันเลย
เน่าเล่นแล้ว
งาน ให้กลับไป
วันนี้วันวันนี้พลาดเนาะ
กลับไปกินทอดไข่
<laughs>
<laughs>
เมนูวันนี้เด็
ครับ
โอ้ล่ม
สี่ไหม
บต้นที่สามต้นที่สี่เพราะว่ามันยังมันคำเนาะ
เดี๋ยวเด้อ หลอกโตต้นที่สี่ต้นยูคาต้นที่สี่มันวะ
แมน แมน
สี่ไปไหม
นั่นนั่นต้นนึง แต่สามมือสี่บางหัน
ใส่
นั่นน่ะมุมนั่น
ต้นที่สามที่สี่ตัวนี้เห็นปะ
แมนครับ
เฮ็ดแบบไหนเฮ็ดแบบไหนอยู่
เอากล้องอันงาใหม่ลูกมาไหม
เออ
ฝึกตำเตะปลายอยู่หันเดี๋ยวมึงไปกันอยู่นั่น
เออ
บ่พอนาทีผมเรียนไปปืนหอดมัน
มาในกองลงจากกองลงซ้ำไหน
กล้อง กล้องปลายลงเลยกล้องแบบนี้ไหม กล้องต้นเดียวไหมกล้องว่างสี่ไหม
กองลงหอดจูพื้นเลย
ครับเราก็นั่ง เราขึ้นทั้งสี่แล้วก็กล้องลงเองจีไหม
เอาตัวใหญ่ปานนั้นบ่
โอ้ยจากตัวใหญ่แล้วเป็นอันมุมมุมดำๆไว้เห็นหนาแล้ว
ฮะ บอก ต้นบอกอยู่ข้ามบอกสูงสามารถสินางกองได้
บ่หู
ฮะ
อุ้ยต้นน้อยๆนั่นนั่น
ต้นน้อยๆแม่นต้นสูงมา
รอๆนั่นละนั่น
บ่
ครับ
มือแรงมาบ่
จับ
มือแรงเดี๋ยวสิพามา
ขันกามามาอยู่ขันมีหมู
เดี๋ยวสิพามา
นั่นแหละอยู่หันละ
เออเพราะว่าไต่เขียดตัวคือตาไต่มาแถวนี้ตัวกับไต่เขียดตัวคือบ่ย่าน
ผมลืม ลืมคือพ่อ
นะ เริ่มคิดว่า
แมน
โอ้ย
<laughs>
หาตัวกันเหรอที่นี่
บ่ได้ตัวแล้ว
เอ
แต่ผมย่ำผมเมียคำคำเลยมึงโหลดผม ไปเลย
อย่านหลาย
ย่านบ่คิดพ่อนั่นห้องเราเกียบ
อืม ไปบ่ไปพาไป
มาแล้วมื้อแรง
ไปเออโอเค
ขันมีหมู่มาแต่ว่าจะปากัน
เออเขาสิแลนคนแรกเลยล่ะ
<laughs>
จำเลย
ห้าร้อยเมตรเลย
โอ้ยไม่เห็นดีใช่ปะ
ว้าดูนี่ไหม
นี่ยัง
ผมบ่เคยพ่อเมื่อผมไปผมก็มันก็ซื่อๆอยู่มันก็
เห็นดูเว้ยเห็นอยู่ใส่อีก
พูดสร้างผลก็มี
เห็นดูนอกที่หลอกไง
อยู่เมี่ยมก็มี
จอยมันเที่ยงสินเลย
ยาย ไม่รู้ว่ากล่าวหากิน โอ้ยหมัน
ครับผม เอฟ ซี ครับมื้อนี้กินข้าวแลงกันแล้วครับ
มาเด้อครับกินข้าว
กินข้าวมื้อนี้มีจอยบันเทิงศิลป์นะครับ
มารวมวงน้ำ
มาร่วมวงแต่ว่าขาดคนหนึ่งหายไปใส่บ่หูนะครับ คนหนึ่งหายไปใส่บ่นี่ เข้าบ้านครับ
ยังว่าไปเบิบ
<laughs> ก็กินข้าวแลงกันสักนี้แหละครับสามคนแค่นี้แหละครับ แล้วก็จะได้อาบน้ำพักผ่อนหย่อนใจกันในค่ำคืนนี้นะครับ
เขาก็กินสามคนถุงมือ
เอาก็ว่าสิไต่กบ
อืม เพิ่งกบบ่ได้เพราะว่าฝนบ่ตก แต่บ่
ไต่ดิบเลย
อืมแต่ดีเลย
ครับ
ยังน้ำมันสมเขาว่าใส่ปลาแดก โอ้ยลืมกินเบียร์โอ้ย
อืม เอาเรื่องไหมแม่ งานบักตูม เขาเอิ้นน้ำบักตูม
ข่อยซื้อน้ำบักตุ้มเนี่ยนะพามันน้ำบักตุ้มข่อยบ่มีดิ
อืม
เอาข่อยว่าข่อยคือเห็นอยู่ใส่ปะนะอยู่ทางแดงไหมว่าโอ้ยแบบว่าอยู่นะ จงก็ว่าดีแต่ว่า
ตักน้ำให้แมว
น้ำนี่ ไป มึงอยากกินปลาแดกบ่ใจปลาแดกอัน บองอยู่ในหันกอง
ก็เด็กก้อนไหม
นั่นปลาแดกบองนั่นน่ะ
อยู่ไหน
อยู่หันละอยู่กลับไหม เห็นบ่
แล้ว
นี่ละเอามาตักกิน
อันคือตัวว่ามีเจ้
หืม
เอามาน้ำกิน
บ่มีเนี่ยมีมีแล้วมีน้ำบักตุ่ม
หยิบมีดบางบ้างนะ
ปลาแดกน้ำมันแซ่บเลยล่ะบอง มันสุกแล้วด้วยมันบ่ดิบ
เอาได้เลย
เออตักไปหั่นอย่าตักหลายมันสิลง
จำนอมบ่เนี่ย
บอ ยัง
บ่ใจเตะ
บอ
<laughs> มาอีหลีปลาแดก
เนี่ย
ปลาแดกปลาไหลเป็นได
อืม
ความคือห้องลูก มันยอมเนาะ
เอาเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาพวกเอิ้น
กินข้าวน้ำกัน
อืม
ฝนก็ตก
มือนั้นก็พ้น
แหนเลย
มันก็ฝาก
มากี่ยังก่อนเนี่ย
ว่าการเจ็บจะผ่าคม
มายังไง
อูฟักใส่
มามาละมามาละ
จ้ะ บ่ขมไหม
ทุกคนก็เตรียมไว้เลย
บ่ขมบ่
ครับ
ร้านกินอะไรนี่
เนี่ย บ่ขมบ่
นั่นเราบอกบ้าข้าวมันกิน
แหน เดามึง ผมบอก
อืม
กินได้หรือมา
อืม
ขอบคุณ
เอากินกับลาบกับก้อยตัว
กินกับเขาบ่มีกล้วยเขากินกับปนเลย
อืม
หมดก้ามือเลย อืม นั่งบ้านก็ไปหาหลับหานอนเนาะ บิดมือบึงอยู่หมดมือบ่เมียบ่ลาเนาะ
บ่เห็นที่มือขึ้นว่ามันแป้งวันมันยังว่าไปของห้างของโลกมันว่า มันเป็นแต่สร้างใครหรือ
แม่นกับไม่มีนี่
ยังมียังมัน
แม่น
อยากเขียวดีไหม
นี่มันขึ้นมันยุ่งมันเนี่ย
น้ำแข็งกินไหม
อืม
มันจืดตัวน้ำแข็งกินกับเบียร์
อืม
ว่าผมเห็นแล้ว
ขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อรอติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ